สวัสดีเจ้า สปาความฮู้สำหรับแม่หญิงละปูน โดยศูนย์เฮียนฮู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดละปูน ขอนำเสนอ
ก็อยากจะปลูกกระบองเพชร ไผๆก็บอกว่าปลูกง่าย แล้วไว้จะได้ก็บ่ตาย
สวัสดีครับ วันนี้ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาบรมราชินีนาถจังหวัดลำพูนครับ วันนี้เราจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่รักต้นไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบองเพชรหรือแคคตัสหรือว่าไม้มงคลเราชื่นชอบหรือหลงไหลความน่ารักนะครับของกระบองเพชรหรือว่าแคคตัสไม้อวบน้ำหรือไม้มงคลต่างๆ แต่เคล็ดลับทำยังไงให้แคคตัสหรือว่ากระบองเพชรออกดอกได้สวยงาม โตเร็ว ขั้นตอนแรกนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียม อันแรกก็คือ โฟเซต ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อันที่2คือกรรไกร กรรไกรเล็กก็ได้กรรไกรใหญ่ก็ได้นะครับ อันที่3ก็คือพรวนตักดิน แล้วก็ถุงมือ ถุงมืออาจจะเป็นถุงมือยางแบบหนาหรือว่าแบบบางก็ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นส้อมพรวนดินหรือว่าขุดดิน แล้วในส่วนของกระถางก็จะมีหลายไซส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระถาง 2 นิ้วแบบสี่เหลี่ยม หรือว่าจะเป็นวงกลมนะครับ 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะใช้ในการเปลี่ยนต้นไม้หรือว่าแคคตัสในไซส์ไหนนะครับ สมมติว่าเราซื้อแคคตัสมานะครับ ตัวนี้ก็มีอยู่ 2 ต้น เราก็จะแยกออกมาให้ได้อยู่ 2 กระถางเพื่ออะไรนะครับ เพื่อว่า 2 ต้นเนี่ยตอนนี้มันเบียดกันอยู่ มันล้นกระถางก็จะทำให้โตเร็ว แล้วก็ออกดอกได้เร็ว สิ่งสำคัญนะครับที่จะใช้ในการเปลี่ยนกระถางรองกระถางก็คือขุยมะพร้าวสับ ที่จะใช้เป็นรองก้นกระถาง แต่บางคนอาจจะใช้เป็นหินภูเขาไฟ และส่วนต่อไปก็คือดิน เป็นดินแคคตัสที่มีขายตามท้องตลาด หรือว่าจะเป็นดินที่เราคิดสูตรขึ้นมาเอง ในส่วนกระถางที่วันนี้เราเตรียมมาในการที่เราจะ เปลี่ยนกระถางจากไซส์หนึ่งไปอีกไซส์หนึ่งไม่ว่าจะเป็นเซรามิกอาจจะเป็นเซรามิกเก่าๆแก้วเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ อาจจะทำการเจาะรูเนาะหรือจะเป็นแบบกระถางดินเผา หรือจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือแก้วชามุกหรือแก้วกาแฟนะที่เป็นพลาสติกสามารถนำกลับมาใช้ในการปลูกแคคตัสหรือปลูกต้นไม้อื่นๆได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเอาดินของแคคตัสตรงนี้ออกมาก่อน เห็นไหมครับว่าดินของเขาเนี่ยนะครับเมื่อเราซื้อมาบางทีทำไมต้นไม้ถึงไม่โตดินมีสารอาหารไม่เพียงพอหรือว่าสารอาหารหมดหรือดินอาจจะแข็งเราต้องเปลี่ยนไซส์กระถางหรือเปลี่ยนดินใหม่นะครับ จากนั้นเราก็เอาดินออกให้หมดเลยนะครับ แล้วส่วนรากเราก็ต้องทำการตัดรากเขาทิ้งนิดนึงให้เหลือประมาณนี้นะครับอีกต้นหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ต่อไปเราจะเลือกกระถางว่าเราจะใช้กระถางไหนดีอย่างเช่นเซรามิกตรงนี้นะครับผมก็จะใช้มีการเจาะรูเรียบร้อยนะครับเราก็จะใช้ขุยมะพร้าวรองก้นกระถางก่อนนะครับ ใส่เล็กน้อยให้พอดีประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาดินใส่ไปนิดนึงเพื่อที่ว่าเราจะต้องใส่ปุ๋ยอาจจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยออสโมโคส ยาที่ใช้กำจัดศัตรูที่นิยมกันใช้ก็คือสตาร์เกิลจี เมื่อเราใส่ดินไปเล็กน้อยแล้วนะครับเราก็จะโรยด้วยยาโรยเข้าไปหน้าดินจากนั้นเราก็จะใส่ปุ๋ยออสโมโคสประมาณ10 เม็ดจากนั้นเราใส่ดินเพิ่มให้เต็มกระถางนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ ส้อมพวนขนาดเล็กแหวกให้เป็นรูตรงกลางนะครับตรงนี้เราก็จะนำต้นไม้เข้าปลูกได้เลย จากนั้นเราจะโรยด้วยหินเราจะใช้หินสีอะไรก็ได้นะครับที่เราโรย ทำไมต้องโรยหินหินเนี่ยนะครับทำให้กระบองเพชรหรือแคคตัสเนี่ยสวยงามอีกอันนึงก็คือพยุงต้นแคคตัสไม่ให้ล้ม ครับสำหรับการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางแคคตัสหรือว่ากระบองเพชรนะครับที่ทุกคนอาจจะชื่นชอบหรือมีกันอยู่แล้วนะครับแต่เอ๊ะทำไมต้นไม้ของเราโตช้าหรือไม่ออกดอกเราก็ลองเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางดูนะครับฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผ่านช่องทาง YouTube DWF 072 Channel หรือผ่าน Facebook วันนี้นะครับฝากไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
บ่ได้ลืมนะเจ้า เปิงจิตถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกริ่งเตือน Subscribe ช่อง YouTube DWF 072 LPN Channel ยินดีเจ้า